สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็เราจะมาดู skin ผมอัปเดตเมื่อกี้แหมเอาลืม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 เกือบเกือบเกือบแหมขอตัดคลิปก็กลับมาต่อกันเลยนะครับ บ้านหลังไหนวะจำไม่ได้แล้ว หลัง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 นี้มันมาชุมนุมอะไรอยู่แถวนี้วะเนี่ย โอ้แหลกแหลก
โลกประชุมโดยการกินปลาทูน่าบ่อย อ่ะ
ไปชื่อหนุ่มไอ้สัตว์แล้วถ้าเกิดมีคำหยาบก็ขออภัยด้วยด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะกับเยาวชน และแล้วแล้วคุณแล้วคุณตัดคลิปให้หน่อยครับ มันไส้ เอ็น พี ซี เยอะเกิน เฮ้ย เอ็น พี ซี ตัวอื่นไหนวะ เนี่ย เอ็น พี ซี สีชมพูอ่ะ มันเอา Rotten Flesh กับไอ้นี่นะครับ ไอตัวสีชมพูมันเอา Rotten Flesh กับ
เออเงียบๆแหม่
กระทองแปดเอาแปดก้อน
ขอตะนะฮะ ก็กลับมาต่อเลยครับ ก็ เฮ้ย แล้วกูจะโดนไอรอนโกเลมตบปะเนี่ยแหม่
ทำไมล่ะครับ
โอ้โหชับในสีอ้าว ผิดช่องนี่หว่าแหม่ว้าวเราอยู่นี่ อยู่นี่สมุดใส่ไปวัดเราไปใส่ไปได้ปะ
คุณกดออกแล้วคุณจะเจอตัวอะไรอยู่บนอยู่บนหัวของคุณ
เฮ้ย ทำไมมันทำไม่ได้วะไม่มีนี่วะ
นี่ไง
บึ๊บเป็นจัดชุดเกาะแล้ว อ๋อ เลเวล เฮ้ย เลเวลก็พอดีว่ะชาร์จไม่ได้วะ
อันนี้บอกฮู้ด้วยนะครับ เย้ตายหมดสักที เอ็น พี ซี บ้านนี้ เอ้ย ขอโทษนะครับ นะครับ ไอ้ที่ผมพูดไปคุณ
ร้องเพลง
ไอ้ที่ผมพูดไปพวกคุณคงไม่ได้ยินกันนะครับ บาชิบหายเลยกูออกจากบ้านไม่ได้
ก็ไม่ต้องออก
ไอ้นั่นก็เรียงยืนมองหน้า มันอยากจะฆ่ากูมันบอก
เฮ้ยทำไมอัปเดตไม่ได้วะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ เนี่ยแหละ มันเล่น
เก็บไว้แป๊บนึง
เฮ้ย สวัสดีโกเลม
เนี่ยมันทำไม่ได้อะมัน enchant ไม่ได้ เป็นไรวะ
ทำไม หรือว่าหนังสือก่อน หรือว่าเอาของก่อนแล้วค่อยเอา ของที่เหลือตาม
แม่ไม่เป็นไรหรอกแม่ <coughs> เออพอดีว่าผมไม่สบายนะครับ
นับเช็ค
โกเลมโกเลมอย่าไปตุยข้านะข้าไปคุยซักไม่ต้องมองหน้ากูไปละอ่ะฮะฮะ ไม่ได้แดกกูหรอก กูเปล่ายังไม่ได้พูดอะไรเลย แม่ กำไส้เราเล่น
นับกลับบ้านเก่าแล้วเหรอ
ยัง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 
เฮ้ยถ้าคุณ ถ้าคุณกับ
ก็ภาพนี้มันอาจจะ